พ่อไปไหนนะ
พ่อไปเริ่มเร็ว
พ่อไปโรงแรม แล้วพรุ่งนี้หนูจะไปเที่ยวกับพ่อเหรอคะ
พ่อไปพักผ่อน
วิ
เอามันขาดเองเหรอ
เดี๋ยวนั้นนี่ด้วยนี่ด้วย
เดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้พ่อว่าไงพ่อจะพาหนูไปเที่ยวเหรอคะ
มาเอานี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยค่ะ
แล้วขึ้นไปทำไมล่ะจ๊ะ แล้วน้องขึ้นไปทำไมล่ะจ๊ะ
วันนั้นลิตะไปไหนนะที่ไปเราไปร้องเพลงกันอะที่ไหนนะ
ไม่รู้อ่ะ
เขาใหญ่ใช่ไหม
ที่เขาใหญ่เขาคาน
เขาใหญ่เหรอคะ
เขาคาน
ฮะ
เขาคาน
สนุกไหมคะ
เขาคาน
เขาห่าง
อะ
อุ้ย
หายหมดแล้ว
อะไรคะ
หายหมดแล้ว
เอา หายไปไหนป้าเอ็นยังไม่ได้เล่นเลย เขาไม่ยอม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 ไม่ยอมไม่ยอม
หายไปไหน
อันนี้นะของ
ไม่ยอม เอา
แล้ว
เล่นหนูนี่
ไม้ป้าแอนเลยอะไรคะ
เล่นน้ำมัน
ของใครนี่
ของนายตา
ใครซื้อให้คะ ใครซื้อให้หนูอ่ะ
อ่ะป้าแอนจะหาเจอไหมป้าแอนหาโมโตโรล่าเจอไหม
เอฟซี โอ้ย
เขาไม่จบ
โอ้ยอยู่ใส่ละหือ
อยู่ไหนเนาะป้าแอนจะหาเจอไหมเนาะมันหายไปไหนนะ
ตายตายบัตร บัตรรถป้าแอนด้วยนี่ อยู่ใส่ละหือ อยู่ใส่ละหือ อยู่ใส่นอบาทนี่อยู่ใส่ละหือ อ๋ออยู่นี่
จะเอาไปแอบ
โอ้ยแอบเหรอป้าแอนก็ยิ่งมองไม่เห็นอยู่
อ้าวแล้วใครเอามาแอบตรงนี้คะ
ตายแล้วมอโตโรล่า โอ้โห
พี่ทางนั้น
ฮัลโหลโตเกียวเหรอจ๊ะโตเกียวหลับหรือยังนอนนี่หน่อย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 น้องชอบทำเนี่ย
ใครโทรมาใครโทรมา
น้องชอบทำแบบไหน อะไรนะ
ใครโทรมาเนี่ย
ใครโทรมา
อ๋อ อ่าเขาติดเขาเขาติดต่อมาค่ะว่าจะจ้างนาริตาไปร้องเพลงอะค่ะ เพลงอะไรดีคะ อ๋อลืมรูดซิปลืมหูดซิปเหรอคะ โอเคไหนซ้อมซิ ร้องยังไง นาริตาร้องวันไหนคะ อ๋อที่อยู่เขาใหญ่นั่นเหรอ อ๋อจะให้นาริตาไปร้องเพลงลืมหูดซิปอ๋อ น้องเคยร้องเหรอคะ น้องเคยร้องน้องน้องเคยร้องเหรอคะเขาบอกว่าน้องเคยร้องอยู่เขาใหญ่ น้องร้องแบบไหนเนี่ย
น้องคิดตังค์เท่าไหร่
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราเกอร์แต่งตัวมาดแมน
ต้องถามน้องก่อนน้องรับงานเท่าไหร่
ห้าบาทพอลูกห้าบาท
ห้าบาทพอ
ไม่นะวันนั้นหนูได้ตั้งสองสามพันนะ
ห้าบาทพอแล้วค่ะ
ค่ะห้าบาทพอค่ะ อ๋อที่หนูร้องแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกปัดสิโอ้โห
เอาเอาเลย